ความหวัง คือพลังผลักดัน ความหวังดังเมฆเสกมาร รอฝนดลดาลชื่นพานนภาสู่ปัตภี มองข้างหน้าให้เป็นความหวัง มองข้างหลังให้เป็นบทเรียน มองสิ่งที่มันหมุนเวียนเพื่อการยอมรับการเปลี่ยนไป ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงที่ชื่อว่าความหวังควบคุมการแสดงโดยอาจารย์อาริลักษณ์ยศประยูรผู้ฝึกสอนนายชนะโชคประดิษฐ์ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมเชียร์ลีดเดอร์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิมลบริหารธุรกิจค่ะ ความหวังคือพลังผลักดัน ความหวังดังเมฆเสกมา รอฝนดานดลชื่นนภาสู่ปัตตภี มองข้างหน้าให้เป็นความหวัง มองข้างหลังให้เป็นบทเรียน มองสิ่งที่มันหมุนเวียนเพื่อการยอมรับ กับการเปลี่ยนไป
Never bother me anyway.
เอาเทคนิควิมลนั่งตะลึงเลยไม่ปรบมือเชียร์เพื่อนเลยอ่ะ แม่สถาบันอื่นเขาตะลึงได้เทคนิควิมลนั่งเฉยเงียบเลยไม่เชียร์เพื่อนเลย
พวกเรามาวันนี้มีพลังยิ่งใหญ่ล้อมรวมใจ ทุกดวงเป็นดวงเดียวกัน เกียรติคุณเราขอรักษาไว้ มันเป็นนิรันดร์พวกเราตามสัญญา จับมือกันเอาไว้วันนี้วันสนุกทุกทุกๆคนพร้อมใจมาแข่งกีฬา ช่วยกันเชียร์เพลงร้องไม่ต้องเหนื่อย ล้าเล่นกีฬาให้สุดฝีมือ เราโรงเรียนในเครือตั้งธงจิตพาณิชย์ชายการสมาสงครามเขาลือ เราเป็นผู้ในช่างกีฬาพัฒนาทั้งกายและใจนั่นเพราะอะไร ขอให้บอกมา วันกีฬามาถึงยังคำนึงจะอยู่ไม่เลือนสัมพันธ์ตราบนานเท่านาน เราดุจดังพี่น้องร่วมครองใจ สมานสามัคคีในหมู่ของเรา พวกเราม วันนี้มีพลังยิ่งใหญ่ล้อมรวมใจ ทุกดวงเป็นดวงเดียวกัน เกียรติคุณเราขอรักษาไว้ นั้นเป็นนิรันดร์พวกเราตามสัญญา จับมือกันเอาไว้วันนี้วันสนุกทุกทุกคนพร้อมใจมาแข่งกีฬา ช่วยกันเชียร์เพลงร้องไม่ต้องเหนื่อย ล้อเล่นกีฬาให้สุดฝีมือ เราโรงเรียนในเครือตั้งตรงจิตพาณิชย์ชายการสง่าสมคำเขาลือ ร่วมมือในเชิงกีฬาพัฒนาทั้งกายและใจเล่นก้าวใด พาให้เบิกบาน วันกีฬามาถึงยังคะนึงจะอยู่ไม่หลงลืมสัมพันธ์ตราบนานเท่านาน เราดุจดังพี่น้องร่วมพร้อมใจ สมานสามัคคีในหมู่ของเรา
โอ้โห โฮปค่ะ โฮปคือความหวัง ความหวังที่ทำให้เรามีกำลังใจเดินหน้าต่อไป ให้ถึงจุดหมายปลายทาง โอ้โห ขอบคุณค่ะที่ทำให้เราได้เห็นความแข็งแกร่ง ความสวยงาม ความเป็นระเบียบ มีวินัย และความสามัคคีของหมู่คณะของทีมเชียร์ลีดเดอร์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิมลบริหารธุรกิจนะคะ ต้องขอบคุณนะคะทุกคนเลยนะคะที่ทำให้เราได้ หยุดนิ่งแล้วก็ตาไม่กระพริบเลยนะคะมองทีมเชียร์ลีดเดอร์นะคะทีมที่สองแล้วนะคะจากสถาบันในเครือตั้งตรงจิตนะคะ และ ขอให้ ทีมสนับสนุนนะคะของสถาบันต่อไปคือวิมลศรีย่านช่วยเข้าในสนามทันทีค่ะ ฝ่ายสนับสนุนทีมเชียร์ลีดเดอร์ของวิมลนะคะ